ตอนนี้แม่เราป่วยออดออดแอดแอด ต้องไปหาหมอทุกอาทิตย์เลย เฮ็ดงานก็เฮ็ดบ่ได้ เราบ่รู้ว่าเราสิเอาเงินไสมารักษาแม่
แม่เธอป่วยเป็นหยังหลายบ่หลิว
เป็นหลายโรคอยู่ล่ะ เราก็จำบ่ได้ แต่ต้องไปหาหมอทุกอาทิตย์ นี่ก็บ่รู้ว่าอาทิตย์นี้น่ะสิเอาเงินอยู่ไสไป
เอาจั่งซี้บ่ เธอยืมเงินพวกเราไปรักษาแม่เธอก่อนบ่ พวกเราทุกคนก็สิเอาเงินรวมกัน เอาเงินให้เธอพาแม่ไปหาหมอ ดีบ่พวกเรา
อืม ดีดี
มันสิดีติ เราบ่รู้เดะว่าเราสิมีเงินคืนพวกเธอยามใด
ไว้เธอมียามใดเข้ามาคืนพวกเราก็ได้ เอาไปรักษาแม่ก่อนโลด
ขอบใจพวกเธอหลายๆเด้อเพื่อนๆ เราโชคดีอีหลีที่มีหมู่แบบพวกเธออะ
หมู่กันก็ต้องช่วยเหลือกันนั่นล่ะ เธอเดือดร้อนพวกเราก็ต้องช่วยอยู่แล้ว
ฝากบอกแม่เธอนำเด้อเดี๋ยวพวกเราไปเยี่ยม
แม่ มื้อนี้หนูไปหาเงินได้บักหลายเลย
ไปหามาแต่ไสลูกไปเฮ็ดงานมาติ
โอ๊ย หนูสิไปเฮ็ดงานให้มันเมื่อยเฮ็ดหยังล่ะแม่ เฮ็ดแบบนี้หนูได้เงินหลายกว่าเฮ็ดงานอีก
อย่าบอกเด้อว่าไปหาตัวคนมาอีกแล้ว เขาสิบ่จับได้ติหลิว
จับบ่ได้ดอกแม่ เรารู้กันอยู่แค่สองคน เห็นบ่เนี่ย วิธีนี้ล่ะเฮ็ดให้เรามีกินมีอยู่มีใช้ทุกมื้อนี้อะ แม่ก็แค่เฮ็ดตามที่หนูบอกก็พอ เออ มื้ออื่นน่ะหมู่มันสิมาเยี่ยมแม่เด้อ แม่น่ะก็เฮ็ดตัวป่วยไปแล้วกัน
เออเออมาตอนไหนก็บอกนำแม่สิได้บ่ไปเฮ็ดนา
จ้า แม่ฟ้าวไปเฮ็ดกับข้าวดู หิวข้าวแล้ว
หายไวๆเด้อจ้าแม่
พวกหนูเป็นหมู่หลิวเด้อแม่ แล้วก็ซื้อของกินมาเยี่ยมพร้อม
ขอบใจหลาย ๆเด้อลูก แม่ก็ป่วยหลายโรคจักสิอยู่ได้ฮอดมื้อใด เห็นว่าหลิวมีหมู่ดีๆจั่งซี้แม่ก็อุ่นใจ
แม่ได้ไปรักษาแล้ว เดี๋ยวก็หาย แล้วก็สิได้กลับมาแข็งแรง
ขอบใจเพื่อนๆทุกคนเด้อที่ดีกับเรากับแม่ขนาดนี้ เฮ็ดจั่งใดดีล่ะแม่ เงินที่พวกมันเอามาให้กับของที่มาเยี่ยมแม่มื้อนั้นก็เบิดแล้ว เราสิเฮ็ดจั่งใดดีล่ะบัดเนี่ย
หลิวก็ไปหลอกเอาเงินมันมาอีกตัว พวกมันน่ะเป็นคนขี้สงสารมันก็ซอยคือเก่าหั่นล่ะ
เออว่ะ แม่นี่ฉลาดอีหลี คราวนี้หนูสิตั๋วจั่งใดดีน้าค่อยเนียน
เฮ็ดตัวน่าสงสารที่ใดแท้ก็สิบแปดมงกุฎ
นี่พวกเธอมาตั้งแต่ตอนใด
พวกเราบ่นึกเลยว่าเธอสิเอาความไว้ใจของพวกเรามาทำร้ายแบบนี้
เออ เห็นว่าพวกเราเป็นหมู่สิตั๋วอิหยังพวกเราก็ได้ติ
คือว่า
คิดผิดอีหลีที่มาเลือกซอยหมู่แบบเธอ เงินที่เธอยืมของพวกเราไปก็คงสิบ่ได้คืนแล้ว
กับพวกเธอเอาให้เขาเอง เขาบ่ผิด
ก็ด้วยความเป็นห่วง ย่านเธอบ่มีเงินพาแม่ไปหาหมอ พวกเขาถึงได้เอาเงินส่วนตัวมาให้เธอ แต่นี่คือสิ่งที่เธอให้กับพวกเขาติ
ช่างมันเถาะ ต่อไปนี้ก็บ่ต้องมาติดต่อหรือเกี่ยวข้องกันอีก
จักมื้อเธอสิเสียใจ
ซามันเถอะแม่ โง่อีหลีมึงงอดอก แม่ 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 แม่เป็นหยังแม่เฮ็ดจั่งใดดีล่ะ แม่ ต้องไปหาคนมาซอย พวกเธอ พวกเธอซอยแม่เฮาแน่ แม่เฮาเป็นหยังกับบ่รู้อยู่ซื่อก็สลบไป
พวกเราอย่าไปเชื่อเด็กเลี้ยงแกะ มันก็บอกมันก็ตั๋วแบบนี้ล่ะ
เฮาบ่ได้ตัว แม่เฮาป่วยอีหลีรอบนี้ซอยไปเบิ่งแม่เฮาแน่เฮายอมแล้วเฮายอมทุกอย่างเฮาขอโทษ
บอพวกเขาบ่อยากเมยฟรีๆอีกแล้ว เธอกับแม่เธอร่วมหัววางแผนกันเฮ็ดอีหยังอีก เป็นอย่างต้องมักหลอกคนอื่น
เฮาบ่ได้หลอกอีหลี ไปซอยแม่เฮาแน่ แม่เฮาแย่แล้ว
พวกเขาอย่าไปหลงกลมันปะไปดีกว่า
อย่าเพิ่งไป ไปซอยแม่เฮาก่อนเฮาขอโทษเฮาขอโทษ ปอ แม่ แม่ แม่ตื่น แม่เป็นอย่างเด้อแม่ แม่บ่มีคนมาซอยเฮาเลยแม่